รวมพิกัด 3 ร้านบุฟเฟ่ต์นานาชาติในกรุงเทพที่คัดมาให้แล้วว่าอร่อยคุ้มค่า วัตถุดิบเลิศแถมบรรยากาศดี มีที่ไหนบ้างมาดูกันเลย เริ่มต้นที่แรกห้องอาหารเอเทียม โรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพลายอาหารแน่นมากกินได้ไม่อั้น 3 ชั่วโมง 15 นาที มีกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตมันฉ่ำๆ ปูไข่คองโคน หอยนางรมและซีฟู้ด on ice สดๆ จัดเต็ม หรือจะเป็นซาชิมิ ซูชิ และเมนูพรีเมียมก็มีให้เลือกเยอะ เรียกว่ามีครบทั้งของคาวและของหวานเยอะจนเลือกกินไม่ถูกเลยอะที่ต่อไปห้องอาหารคิวซีนอันปักโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์ที่นี่กินได้ไม่อั้น 4 ชั่วโมงครึ่ง ความเลิศคือมีขาปูอลาสก้า king crab แบบผ่ามาแล้วกินง่ายมาก มีกุ้งแม่น้ำเผา มีซีฟู้ด on ice แบบจัดเต็ม ปูก็มีให้เลือกทั้งปูเนื้อและปูไข่ นอกจากนี้ก็ยังมีสเต็ก หมูหัน ซาชิมิสดๆ ซูชิ คือมีครบเลย ส่วนของหวานก็มีทั้งเค้ก เบเกอรี่ ขนมไทย และก็มีน้ำแข็งใสด้วย และที่สุดท้ายแวนเทจพอยต์ชั้น 2 ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่นี่กินได้ไม่อั้น 4 ชั่วโมงเต็ม แถมยังมีเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆ ให้ดื่มได้ไม่อั้นด้วย ส่วนอาหารก็มีทั้งซีฟู้ด on ice และเมนูอาหารยุโรปให้สั่งได้ไม่อั้นกว่า 50 เมนู ซึ่งเขาจะทำสดใหม่จานต่อจาน ให้ feel เหมือนไปกินดินเนอร์ร้านหรูๆเลย ที่สำคัญอาหารเขาอร่อยและหน้าตาดีทุกจานเลยอะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกด save ไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ร้านเด็ดให้อีก